ก่อนอื่นนะครับ อยากจะให้ทุกคนนั้นได้กดเข้าไปใน YouTube
สักนิดหนึ่ง
แล้ว search คำว่า Bangkokciaga Bangkokciaga นะครับ
เป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทยออกเซียก้านะครับ อย่างนี้นะ
อ่า
ปึ๊บ มันจะเห็นขึ้นมาคือช่องที่เป็นผมอย่างนี้นะ กดเข้าไป Bangkokciaga แล้วก็ฝากทุกๆคนนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ
ครับ
แค่นี้นะครับ ตอนนี้เพราะว่าช่องของเราได้ โดนแฮ็กไปแล้วก็ทำเรื่อง ให้ดีที่สุดอยู่นะครับผม
แต่ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่า
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เราก็แก้ไขให้ดีที่สุดเสร็จแล้วเราก็เดินหน้ากันต่อนะครับ
ครับ
ทำกันต่อฝากยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Bangkokciaga ไว้ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ครับพี่อ้นเขาพามากินร้านเขาบอกว่าร้านทีเด็ด
ร้านเด็ดเลยร้านนี้เก่าแก่ของพัทยา
ร้านเก่าแก่ของพัทยาร้านหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าร้านดั้งเดิม
ครับ
ของคนในพื้นที่แล้วคุณไปรู้ประวัติไอ้อย่างนี้มาได้ไง
ร้านเนี่ยตอนนั้นที่ผมมาสักกับอาจารย์หนุ่มใช่ป่ะแล้วมันจะมีช่วงพักกินข้าวอาจารย์หนุ่มพาบอกว่ามันจะมีสองร้านที่เขากินบ่อยๆแล้วเก่าแก่ตั้งแต่เด็กๆที่เขากินก็คือร้านอะไรนะร้านกับข้าวตรงทะเลนั่นน่ะ
อ๋อรู้แล้ว
เจ๊น้อง
เจ๊น้อง
แล้วก็มีร้านเนี้ยที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยเขาเรียนแล้วก็กินมาตลอดร้านชื่อโต้งชนวัว
ชื่อร้านอะไรนะ โต้งชนวัว
ใช่
นะครับผมคือหลักๆเป็นร้านเลยก่อนเราลงไปกินเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็มีอาหารตามสั่ง
อย่างเช่นกะเพรามีแน่นอน
ใช่มีแน่นอน
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลงไปดูนะครับว่าโต้ง
ชนวัว
ชนวัวรสชาติจะถูกปากเราไหมเราลงไปครับผมไป
ครับ
6 องศาเลยเหรอ กลิ่นเนื้อโหดอยู่นะ
นี่ก็ได้
เฮ้ยครัวคุณหลอยมานี่หว่า
โอ้โหออกยันช่องสามเลยเนี่ย
คุณจัดให้ผมหน่อยแล้วหม้อดินมีหม้อดินด้วยเหรอเขาขายเนื้อคุณต้องเล่นเนื้อเลย
เอาสักหม้อไหม เอาหม้อดิน150ครับ
เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นหม้อดิน
ขอกะเพราเนื้อตุ๋นอีกอย่างนะ
ได้ครับ
นี่คือลุงโต้งครับคนนี้เนี่ยคนเสียงดังๆเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องสั่งราดข้าวหน่อยกะเพราราดข้าวไหม
กะเพราราดข้าวไหมคลาสสิกคลาสสิกเนาะ
เอาไหม
เออ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเรามารอดูอาหารกันนะครับว่าที่จะถูกปากเราหรือไม่นะครับผมโต้งชนวัว
อืม
มาแล้วครับอย่างแรกผัดกะเพราครับดูครับหน้าตาคุณว่าไง
เอ่อ
โหดไหมโหดไหม
ผมว่าผมดู texture เนี่ยมันแห้งดีนะ
เฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะ
รู้สึกว่าแห้งนะรู้สึกแห้งดีนะ
หมูตุ๋นนะ
แล้วก็ใบกะเพราชัดเลยนะมีใบใหญ่
ชัดนะบอกเลยโหดนะโหดนะเดี๋ยวผมขอลองชิมอ่ะหมูตุ๋น
ผมโหดโหดโหด
เฮ้ยแต่กลิ่นกะเพราแบบดีเลยไม่ใช่แบบพวกน้ำมันหอยอ่ะ
อืม อ่า รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
ใช้ได้เนาะ
เออ
แห้งๆแล้วแบบกำลังแบบ
อืม
ร้อนๆเลยนะ
สูตรนี้อะสูตรโปะเหรอสูตรโปะเหรอ
สูตรนี้สักทีนะครับผมเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยใครกินกะเพราก็ต้องสูตรนี้นะ
อ่าแหวกออกมาแล้วใช่อะนะ
ต่อมาครับคือไฮไลท์นะครับผมเตี๋ยวเนื้อหม้อดินใช่ไหมพี่
ใช่
ถือว่า โอ้เต็มนี่หว่าเนื้อรวมเนี่ยเราสั่งเนื้อรวมใช่ไหม
ใช่หม้อนี้150 บาทสำหรับความรู้สึกแรกแพงไหม
ไอ้ที่ผมว่าก็ไม่แพงนะถ้ามันมาเต็มเต็มอย่างเงี้ย
เพราะมันแน่นมันโอ้โหมันเต็มไง
ใช่เนี่ยคือมันมาแน่นหมดเลยอะ
เออ
ผมขอชิมน้ำก่อนได้ไหมน้ำเหมือนเป็นน้ำที่แบบเนื้อน้ำตุ๋นอะ
น้ำตุ๋นไขกระดูกขึ้นมาเลยอะใช่ป่ะ
อืม อื้อหือหอมหวานหน่อยๆ
รสชาติเหมือนอะไรป่ะ
กลิ่นยาจีนอันนี้เป็นส่วนเนื้อเปื่อยติดมันใช่ไหม
ใช่
ลองดูหน่อย อื้อหือเปื่อยถึงใจ
นี่ยังไม่ต้องปรุงเลยนะเนี่ย
ยังไม่ได้ปรุงแล้วเผลอๆนี่สมมติถ้าคนแบบชอบไม่ปรุงเนี่ยสะใจเลยนะ
อืม
อันนี้ของเราถ้าชอบปรุงใช่ป่ะเราอาจจะต้องใส่พริกนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำส้ม
เขาเรียกว่าไปเช็ดไอ้นี่เช็ดน้ำส้มหน่อย
ใช่ครับไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรพี่
หัวใจ
ฮะ
ปอดหัวใจปอดใช่ป่ะปอด
น่าจะปอด
ปอด
เละแล้วไม่อร่อยก็มีนะใช่ป่ะ
ใช่
อื้อหือ ตุ๋นซะเครื่องในหวานเจี๊ยบเลย
เหรอ
ขออย่างสุดท้ายเลยนะเนื้อ
อ่าเนื้อ
ไม่ใช่ผมขอตั
ตับ
บเลย จบ
ร้านนี้
ตุ๋นซะหวานเลย
จริงเหรอวะ เฮ้ยแปลกใจอีกอย่างไม่เคยกินไม่ใช่แปลกใจปกติเราจะเห็นพวกเต้าหู้ยี้ไหมก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับเต้าหู้ยี้แต่นี่เป็นกะปิ
ใช่ ใช่เต้าหู้ยี้ งงเหมือนกันไม่รู้กะปิเขาไว้กินกับอะไรหรือว่ามันมีเมนูอื่นที่กินกับกะปิเพราะเมื่อกี้เปิดเมนูเนี่ยมีหลายอย่างนะ
ต้องถามลุงอ่ะ อยากรู้อ่ะกะปิมันกินกับอะไร
ถามยังไงป่ะคุณถือกระปุกนี้ไปถืออันนี้ไปแล้วถามเขาว่าอันเนี้ยเอาไว้กินกับอะไร
อ่าได้ได้
ไป
อะไรลูก
ไม่ครับผมจะถามเฉยๆว่ากะปิมันกินกับอะไรครับลุง
พี่กินกับก๋วยเตี๋ยว
กะปิกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
กินใส่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใส่ยาจีนอร่อยลูก
อ๋อผมสงสัย
มันกะปิแท้
นึกว่ากินกับข้าวผัดอะไร
ไม่ใช่กินกับก๋วยเตี๋ยว ใส่ซอส
ใส่ซอสศรีราชาลงไปในก๋วยเตี๋ยวด้วย
ด้วยแล้วก็ใส่นี่ด้วยอร่อย
เนี่ยผมจบผมเถียงกันอยู่เมื่อกี้ยังไม่กล้ากินอ๋ออันนี้มันคือเป็นวิธีกินโบราณนะครับ
ใช่ ไม่ของเฝอเวียดนามเฝอไปว่าก๋วยเตี๋ยว
ครับขอบคุณครับ ผมได้มาให้คุณละ จบเลยการกินแบบนี้
จริงเหรอ
เออ
มันคืออะไรฮะ
การกินแบบคนเมืองชลเนี่ยเขาจะใส่ซอสพริก
ซอสพริกเข้าไปในนี้
ใช่อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ใส่ในนี้
จริงเหรอ
ใช่แต่อันเนี้ยลุงบอกว่ามันจะเป็นแบบวิธีของเฝอได้ยินอยู่
เฝ อเวียดนาม
โรยกับผักกินเนื้อห่อปุ๊บผักใส่ปากเลยคุณห่อแบบเฝอได้เลยลองหยิบผักมา
ยังไงวะ
เอาผักแล้วเอาเนื้อตุ๋นเนี่ยใส่ผักแล้วโรยซอสพริก
จริงเหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะเอาอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ยังไง
เออ ใช่ เอาเนื้อใส่ไปในผัก
เอาเนื้อใส่ลงไปในผักนี้
ปึ๊บแล้วโรยซอสพริกหน่อย
โอเค
ซอสพริกศรีราชาแท้
อันนี้คือซอสพริกศรีราชาแท้
ครับ
เดี๋ยวเราอาจจะต่อยอดว่าแล้วแท้ๆมันอยู่ตรงไหน
อืม
ซอสพริกศรีราชาแท้ชื่อซอสพริกโกศลนะครับ
โกศล
นะ
อืม
แล้วก็ห่อใช่ป่ะ
ห่อเลยห่อใส่ปากเลย
นะครับกินแบบเฝอเวียดนามนะ
ครับ อย่างนี้ถือว่าคุณเฝอช้าไปหน่อยเพราะมันจะหยดเฝอนี่ต้องไวหน่อย ห่อปุ๊บใส่ปากเลยแล้วกะปิมาที่กะปิกะปิใส่ในนี้ได้เลย
ใส่นี้เหรอ
เออวิธีของคนเมืองชล
ใส่เยอะไหม
มากน้อยผมว่าเอาตามที่เราไหวกับกะปิไหมเพราะกะปิมันเป็นเฉพาะทาง
ผมขอ อย่างนี้ก่อนได้ไหม
สักนิดหนึ่งก่อน
ดูว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงแบบไหน
อา
เดี๋ยวลองคลุกกะปิเข้าไปดูนะครับแต่โดยธรรมชาติของกะปิเนี่ยมันจะเพิ่มความนัวให้เราอยู่แล้ว
นัวและหอมนะเพราะว่ามันจะเค็มนำ
นัวและหอม ใส่ไปแค่ปลายช้อนนิดเดียวนะเมื่อกี้นะ
ปลายช้อนนิดเดียว
นัวขึ้นเลยทันตาเห็นเลย
นิดเดียวก็นัวขึ้นเลยใช่ไหม
ลองดู
กลิ่นพุ่งขึ้นมากลิ่นชูขึ้นมาหน่อย
กลิ่นพุ่งขึ้นมาอีก ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทดลองอีกใส่เข้าไปอีกหน่อย
เพิ่มอีกเพิ่มอีก
ดูว่าสุดของมันคือตรงไหนนะครับอันนี้ผมขอใส่อันนี้เลยนะเห็นเลยนะ
อา มาเลยมาเลยเต็ม
อันนี้จะเต็มเต็มเลยนะ
เต็มๆ
แล้วน้ำกำลังงวดๆเลยนะ
อืม
ผมว่าเราน่าจะได้รสชาติของกะปิเต็มๆกันแหละผมว่ากะปิน่าจะละลายแล้ว เพิ่มความนัวให้เห็นได้ชัดครับ ลองดูกลิ่นพุ่งขึ้นมาเลยแต่แนะนำว่าสุดแค่นี้พอ
เพราะถ้าเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้มันจะเป็นเค็มแล้วมีกลิ่น
อย่ามากกว่านี้แล้ว ใช่เค็มแล้วมีกลิ่นแล้ว
แรงเกินไป มันจะกลบเนื้อแล้ว
ใช่ทีนี้เดี๋ยวผมขอเอาราดน้ำนี้ใส่ในข้าวนี้
โบราณสายโบราณ
ลองดูนะ ลองดูนะ ลองดูว่าถ้ารสชาตินี้อยู่กับข้าวมันจะเป็นไง
อา
อันนี้บอกไม่ได้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ว่ามีความนัวแปลกๆ
กูว่ามีอีกตัวแปรหนึ่งถ้าเราใส่ตอนหม้อมันเดือดๆหน่อย
อาจจะเป็นไปได้
กูว่าน่าจะหอมขึ้น
ใช่คุณลองกินดูดิ
โอ้โฮแล้วไส้โผล่ขึ้นมาให้ผมอย่างงี้ก็ตายสิครับ
ใช่
โอ้โฮไส้มันไม่ได้เปื่อยเละอะมันเด้ง
เนาะ
อืมมันเด้ง คือเครื่องในอะเครื่องในร้านนี้อร่อย
<laughs> อร่อยจริงเขาบอกว่าอยู่กะเพราอ่ะกะเพราหน่อย
กะเพราที่นี่จะสว่างหน่อยเพราะว่าเขาไม่ใส่ซีอิ๊วดำ อร่อย
เมื่อกี้ยังมีอะไรที่ผมไม่ได้กินอีกไหม
เอ็นไงเขาเด่นเอ็นนะ
เหรอ
อืม
กระซวกเอ็นมาตรงนี้นะฮะ
อืม โอ้โฮ เปื่อยกึบเลยว่ะไม่ได้เปื่อยเละอะ
ใช่เดี๋ยวเราลองดูนะเพราะว่าเอ็นแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะ
อา
จบ จบโคตรอร่อย
ตับมาเลยนะ
ร้านนี้ ถือว่าโหดอยู่
โต้งชนวัว
โต้งชนวัวนะครับผม
พี่ผมเอานี่อีกหม้อครับ
อิ่ม
เนื้อสอง
ร้านนี้โอ้โหคุณหามาเฉียบจริง
ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม
เฉียบจริงแนะนำให้แตะ
กะปิ
กะปิไปหน่อยนึง
อืม
และน้ำมันจะนัวขึ้นโหสุดยอดครับร้านนี้โต้งชนวัวนะครับเปิดตั้งแต่9 โมงถึง2 ทุ่มโอ้อันนี้สุดยอดสุดยอดอร่อยมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวแวะมากินใหม่ครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวถ้าเราเจออะไรที่แบบว่าถ้าเราเจอ real time แล้วรู้สึกว่าอยากแนะนำหรือว่าอยากถ่ายให้ดูมันๆนะครับเดี๋ยว
อืม
ชาว Facebook เจอกันไป
ครับ